สวัสดีครับ เจ้าที่การตลาดแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับรายการรู้ทันหุ้นของฝ่าย Research บลจ. KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชน ประจำวันที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมสุโชติ ถิรวรรณรัตน์วันนี้ทำหน้าที่แทนคุณรักพงศ์หนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็ ลาเป็นเป็นลาหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คุณรักพงศ์กลับมาทำหน้าที่ตามปกตินะครับสำหรับภาพรวมวันนี้นะครับ ก็ทางคุณรักพงศ์ก็ประเมินว่าน่าจะปรับฐานลงต่อนะครับ แล้วกลับมากังวลเรื่องของการเมืองไทย คือเรื่องของ ภาษีการค้าภาษีตอบโต้เนี่ยน่าจะเรียกว่าจบประเด็นนี้ละนะพอจบประเด็นนี้ปุ๊บถูก take profit ลงมานะครับ แล้วก็กลับมาไฮไลท์กันที่เรื่องของประเด็นการเมืองในเดือนนี้เดือนสิงหาคมนะครับ อขอกลับไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ก่อนนะครับ เมื่อวันศุกร์เนี่ยตลาดหุ้นไทยอ่อนแอกว่าที่คิดค่อนข้างมากนะครับ ปิดลบไปถึง หนึ่งจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นแรงขายที่เกิดขึ้นนะครับ หุ้นที่เกี่ยวข้องกับลักษณะของ domestic play หรือธีมที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจในประเทศถูกขายค่อนข้างหนักนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเชื่อมโยงมามามาว่านักลงทุนเนี่ยเริ่มกลับมากังวล เริ่มกลับมาโฟกัสเรื่องของการเมืองไทยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเสถียรภาพรัฐบาลนะครับ แม้ว่ามันจะมีข่าวบวกเรื่องของภาษีตอบโต้ของทางสหรัฐที่ได้รับการปรับลงมาเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาหุ้นเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะแรลลี่ขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ในส่วนของภาพวันนี้นะครับ ก็มองว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะมียังมีลักษณะของการพักฐานต่อเนื่องอยู่นะครับ ก็เป็นลักษณะการขายทำกำไรลงมานะครับ เนื่องจากว่านะครับปัจจัยภายนอกค่อนไปทางเป็นลบด้วยนะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับลงมาค่อนข้างแรงนะครับ หลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเลขจ้างงานเดือนกรกฎาคมออกมาค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลาดมากนะครับ ตลาดคาดว่าน่าจะเพิ่มประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนคน ออกมาจริงๆเนี่ยเพิ่มมาแค่ เจ็ดหมื่นสามพัน คนเท่านั้นเองนะครับ ถือเป็นการผิดคาดค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ ไอ เอส เอ็ม ภาคการผลิตเนี่ยก็ออกมา สี่สิบแปด จุด ตลาดคาด สี่สิบ เก้าจุดห้า มันก็สะท้อนทั้งภาคแรงงานและภาคการผลิตเลยนะครับแล้วก็ซ้ำเติมด้วยทางคุณประธานาธิบดีคุณทรัมป์นะครับก็เริ่มที่จะออกมาแทรกแซงหน่วยงานภาครัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไล่ผู้อำนวยการนะครับสำหรับคนที่ทำในเรื่องของสถิติตัวเลขการจ้างงานออกนะครับข้อหาที่ว่าทำตัวเลขออกมาต่ำเกินจริงนะซึ่งตรงนี้เนี่ยตลาดก็คงจะไม่ค่อยชอบนะครับจากการที่เข้ามาแทรกแซงหน่วยงานภาครัฐในลักษณะนี้นะครับแต่หลักๆผมเชื่อว่าเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจไม่ดีเป็นหลักนะครับแล้วก็เรื่องราคาน้ำมันนะครับ ตอนนี้เนี่ยทาง โอเปก Plus นะครับล่าสุดช่วงของวันหยุดเนี่ยนะครับมีมติเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลต่อวันนะครับอันนี้เพิ่มเข้ามาในตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะอันนี้ก็เข้ามากดดันราคาน้ำมันแล้วก็กดดันหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับที่ก่อนหน้านี้ก็ขึ้นมากันดีๆแล้วแหละนะครับสำหรับปัจจัยในประเทศนะครับประเด็นของรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่ นะหนึ่งสี่สี่นะครับอันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องจำตัวเลขนี้กันหน่อยเพราะคงจะพูดกันทั้งเดือนนะครับคงจะเข้ามากดดันตลาดมากขึ้นนะครับเพราะว่าทางนักเศรษฐศาสตร์ของทางบล.เค จี ไอ ของเรามีออกบทวิเคราะห์ไปแล้วเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างสูงสำหรับมาตราหนึ่งสี่สี่นะครับซึ่งเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยการที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินนะครับ ในเรื่องของทางคุณพิเชษฐ์นะครับ มีความผิดนะครับในเรื่องของการโยกงบเอื้อประโยชน์ของพรรคการเมืองตนเองเนี่ยแล้วอันนี้มันไปผูกพันว่าผิดมหนึ่งสี่สี่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนกับจะมีผู้ที่เป็นนักร้องนะครับเข้าไปร้องในเรื่องของกรณีแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต นะครับซึ่งมันคล้ายคลึงกันนะครับในเรื่องของมหนึ่งสี่สี่ซึ่งตรงนี้อาจจะส่งผลกับครม.แล้วก็สภาเลยนะอันนี้เรื่องใหญ่นะครับเดี๋ยวต้องติดตามต่อนะครับ สำหรับในส่วนของภาพตลาดก็น่าจะจบเท่านี้นะครับในส่วนของหุ้นรายตัวนะครับวันนี้เนี่ยพอตลาดมันยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นักนะครับผมก็ ขอหุ้นที่น่าจะดู safe safe ต่ำๆเหมือนเดิมนะครับตัวแรกขอเป็น พี ที จี นะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับตัวแรกตัว พี ที จี นะฮะตัวนี้เมื่อวันศุกร์เนี่ยพักฐานลงมาละหลังจากที่เป็นลักษณะการ sideway rally ขึ้นไปนะครับเริ่มมีการพักบ้างผมก็เลยมองว่าน่าจะเป็นโอกาสนะครับเพราะว่ากราฟที่เป็นลักษณะ weekly เนี่ยยังดูสวยอยู่เลยนะครับในส่วนของตอนนี้ sentiment บวกมาที่ตัวปั๊ม พี ที จี มีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกนะครับในเรื่องของแนวโน้มค่าการตลาดน้ำมันนะครับค่าการตลาดในช่วงของครึ่งปีหลังน่าจะเห็นภาพของการฟื้นตัวหลังจากที่เงินกองทุนน้ำมันนะครับล่าสุดเนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ประมาณบวกขึ้นมานะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะหลังจากที่ตดติดลบหนักๆในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเงินกองทุนน้ำมันเป็นบวกตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วตอนนี้เป็นบวกหมื่นกว่าล้านเนี่ยนะมันจะทำให้แรงกดดันนะครับที่ภาครัฐเนี่ยจะเข้ามากด ค่าการตลาดเข้ามาคุมราคาน้ำมันโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลเนี่ยมันลดลงนะครับนอกจากนี้นะฮะ โอเปก Plus นะครับขยายกำลังกำลังการผลิตเพิ่มอีกในเดือนกันยานะอันนี้ก็ยิ่งทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการทรงกับลงนะครับแม้ว่าจะมีข่าวดีเรื่องของภาษีตอบโต้ทั่วโลกที่มันดูแล้วไม่ได้รุนแรงมากนะครับแต่อย่างที่บอกพอ โอเปก Plus เพิ่มกำลังการผลิตเนี่ยน้ำมันก็น่าจะทรงกับลงนะครับพอน้ำมันทรงกับลงเนี่ยโดยปกติจะเป็นบวกกับค่าการตลาดของปั๊มน้ำมันนะจะเป็นบวกนะฮะน้ำมันลงนี่เป็นบวกกับปั๊มนะฮะตรงกันข้ามกับพวกโรงกลั่นนะครับ สำหรับ valuation ตอนนี้นะครับ forward พี อี สิบ เท่านะฮะลบหนึ่ง เอส ดี อยู่ที่ สิบสอง เท่ากว่าๆนะแล้วก็ในส่วนของตัว price to book อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่งแปด หนึ่งจุดสอง เท่านะซึ่งถามว่าต่ำไหมนะครับตั้งแต่ ไอ พี โอ เนี่ยตอนนี้หนึ่งเท่าคือจุดที่ต่ำที่สุดอันนี้เพิ่งขึ้นมาได้นิดเดียวเองนะครับเพิ่ง rebound ขึ้นมาตามตลาดเมื่อเดือนที่ผ่านมาแล้วจริงๆให้มองกันจริงๆตอนนี้อยู่กรอบต่ำที่สุดตั้งแต่ ไอ พี โอ นะครับ Dividend Yield หกเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัวปั๊ม พี ที จี Dividend Yield หกเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ราคาหุ้นอย่างที่บอกนะครับพักฐานในแนวโน้ม Sideway Up ก็แนวรับ หกจุดห้า แนวต้าน หกจุดหกห้า ถึง หกจุดแปดห้า เบรกผ่านไปได้มองเป้าหมาย เจ็ดจุดสอง นะครับ Stop Loss เผื่อผิดทางตรง หกจุดสาม ถัดไปตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับเชียร์ไปเมื่อวันศุกร์นะครับก็ถูก take profit พอดีแต่ว่าจังหวะระหว่างวันก็มีแรงเก็งกำไรขึ้นไปนะครับหลักๆเลยเนี่ยผมเชื่อว่านะครับในเรื่องของภาษีของไทยนะฮะภาษีตอบโต้ที่สหรัฐเก็บกับไทยเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับภูมิภาคนะครับแล้วต่ำกว่าเวียดนามหน่อยนึงด้วยเนี่ยนะครับมันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับเดี๋ยวติดตามนะฮะไตรมาสที่สามเนี่ย น่าจะต้องมีการอัปเดตเรื่องของตัวเลขยอดขายยอดโอนที่ดินนิคมกันละนะครับเพราะว่าไตรมาสที่สองเนี่ยเป็นไปตามที่คาดนะครับนักวิเคราะห์ของเราก็ไปคุยกับทางผู้บริหารล่าสุดอย่างที่ออกบทวิเคราะห์ไปเป็นการพรีวิวงบเนี่ยก็เป็นไปอย่างที่ผมคาดมาตลอดก็คือนักลงทุนที่จะซื้อที่ดินจะโอนที่ดินกันเนี่ยชะลอกันหมดเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นรู้ตัวเลขของเวียดนามแต่ไม่รู้ตัวเลขของไทยเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นลักษณะที่ wait and see กันหมดนะครับที่ดินนิคมก็เลยโอนน้อยขายก็น้อยนะครับแต่ตอนนี้ทุกอย่างชัดแล้วนะครับไทย สิบเก้า เวียดนาม ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินใจลงทุนเนี่ยง่ายขึ้นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า บี โอ ไอ ที่ค้างท่ออยู่ตั้งแต่ตอนต้นปีเนี่ยน่าจะเริ่มออกดอกออกผลละในไตรมาสที่สามนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับน่าจะมีการอัปเดตสถานการณ์ว่ายอดขายที่ดินดีขึ้นยอดโอนที่ดินเนี่ยฟื้นตัวนะครับในส่วนของ valuation ตอนนี้นะครับ price to book หนึ่งจุดสี่สี่ เท่าคิดเป็นลบหนึ่ง เอส ดี forward พี อี สิบ เท่านะครับก็คิดเป็นลบสอง เอส ดี ก็คือไม่แพงนะครับ แนวรับนะครับ สามจุดห้า แนวต้านนะครับเมื่อวานนี้เมื่อวันศุกร์นะครับพยายามขึ้นไปทดสอบละแต่ยังไม่ผ่านก็คือ สามจุดเจ็ด แล้วก็สำคัญคือ สามจุดแปดสี่นะผ่านได้เนี่ยเป้าหมายที่ผมมองก็คือแถวๆบริเวณ สี่จุดหนึ่ง นะครับ stop loss เผื่อผิดทางที่ สามจุดสามแปด ถัดไปนะในส่วนของตัวอื่นที่เคยแนะนำกันก่อนหน้านี้นะครับ ตัวอื่นที่ผมเคยแนะนำเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็ยังเรียกว่า let profit run ต่อคือขึ้นมาดีนะครับก็จะมีตอนนี้ตัวที่เหลืออยู่นะครับก็จะเป็นตัว เค เค พี กับปตท นะครับ เค เค พี กับปตทนะครับสำหรับตัว เอ็กโก นี่ก็หลุด trailing stop ไปแล้วก็อาจจะล็อกกำไรขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับแต่ผมเชื่อว่ายังยังดูดีนะสำหรับตัว เอ็กโก โรงไฟฟ้าตัวนี้นะครับแต่มันหลุดนิดนึงนะเราก็ทำตามวินัยนะก็ขายก่อนนะครับตอนนี้ตัวเหลืออยู่ก็จะเป็น เค เค พี คือ ห้าสิบสามจุดสองห้า เป็น trailing stop เผื่อไว้นะครับปตทคือ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เป็น trailing stop นะครับสำหรับตัวอื่นๆนะครับ เอส ซี บี นะครับก็รอลุ้นในเรื่องของปันผลระหว่างกาลที่น่าจะค้ำไว้อยู่นะครับแนวรับ หนึ่งสองสี่จุดห้า แล้วก็ถ้าผ่าน หนึ่งสองแปด ก็ let profit run อ่า trailing stop ก็ตั้งเผื่อ หนึ่งสองสี่ นะครับ เค ที ซี นะครับแนวรับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า อ่า trailing stop ยี่สิบเจ็ด นะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มพวก finance เนี่ยตอนนี้ bond yield สหรัฐลงค่อนข้างหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตลาดเริ่มนิ่งผมเชื่อว่าหุ้นกลุ่ม finance กลุ่ม non-bank เนี่ยน่าจะเริ่มกลับมามองทิศทางเรื่องดอกเบี้ยขาลงกันแบบแรงๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวบางจากนะครับแนวรับ สามสิบสามจุดห้า trailing stop สามสิบสาม บี อี เอ็ม นะครับแนวรับ ห้าสามห้า แล้วก็ trailing stop ตั้งเผื่อที่ ห้าจุดสาม โอ เอส พี นะครับแนวรับ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ trailing stop ตั้งเผื่อ สิบเจ็ดจุดสอง เอส เอฟ แอล เอ็กซ์ นะครับแนวรับ สองเก้าหก นะครับ stop loss ตั้งเผื่อตรง สองจุดเก้า บี ซี เอช นะครับแนวรับ สิบสามจุดหก แล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อ สิบสามจุดห้า ตัว Synnex นะครับแนวรับ สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อที่ สิบเอ็ดจุดสาม ตัวอมตะนะครับแนวรับ สิบหกจุดสอง นะครับ stop loss ตั้งเผื่อ สิบห้าจุดหก เอส พี อาร์ ซี นะครับแนวรับ ห้าจุดห้า stop loss ตั้งเผื่อที่ ห้าสามห้า ตัว ที ยู หรือ Thai Union นะครับตัวนี้ใน Bloomberg Consensus ยังไม่มีการปรับเป้าหมายขึ้นนะครับผมก็เลยไม่ได้หยิบขึ้นไปเชียร์แต่จริงๆใจอยากเชียร์ตัว Thai Union นะครับแต่ว่าถ้าดูจากเป้าใน Consensus เนี่ยมันเต็มละเต็มมูลค่าละนะครับเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องมีการปรับเป้าขึ้นนะครับสำหรับตัว Thai Union แต่ว่าอันนี้พอยกลงมาข้างล่างเราก็ดูแนวรับแนวต้านกันเป็นหลักแล้วกันนะครับแนวรับ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็ขึ้นมาดีถ้าทดสอบ สิบเอ็ดจุดเก้า ผ่านไปได้นะครับถัดไปก็ สิบสองจุดสอง stop loss ตั้งเผื่อที่ สิบจุดแปด นะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่รับประโยชน์โดยตรงแล้วกันนะครับกับในเรื่องของภาษีตอบโต้ที่เหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัว เอส เอช อาร์ นะครับแนวรับ หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็ stop loss ตั้งเผื่อที่ หนึ่งสี่เจ็ด ไม่หลุดถือต่อนะครับตอนนี้ตัวโรงแรมตัวนี้ตัวสิงห์เนี่ยเทรดอยู่แถวๆ ศูนย์จุดสาม เท่าของ book value เท่านั้นเองนะคือมันถูกมากๆแล้วล่ะนะครับ รอปลดล็อกหลายๆอย่างก็คือผลประกอบการไตรมาสที่สองที่เป็น low season ถ้าผ่านไปได้ผมเชื่อว่าน่าจะกลับมามองกันละนะครับถัดไปนะครับบทวิเคราะห์ตามปัจจัยพื้นฐานวันนี้นะครับเริ่มตัวแรกสำคัญเลยเป็นตัวการบินไทยนะครับตัวนี้ยังไม่มี recommendation นะครับแต่ว่านักวิเคราะห์ของเราให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่แปดบาทนะครับก็มองว่า คือผมเชื่อว่าถ้าวันนี้เนี่ยราคาเกิน แปด บาทเนี่ยน่าจะเริ่มมีแรงขายทำกำไรนั่นเองนะครับเนื่องจากว่า แปด บาทเนี่ย อี วี per EBITDA เนี่ยจะคิดเป็นค่าเฉลี่ยของกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเกิน แปด บาทก็ระวังนิดนึงนะครับแต่ต่ำ แปด บาทเนี่ยอาจจะ trading ได้นะครับตัวปตทนะฮะแนะนำถือเป้าพื้นฐานคือ สามสิบห้า นะครับอันนี้ปรับจากเป้าเดิมที่ สามสิบสี่ เป็นการ preview งบไตรมาสที่ สอง คาดไว้ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับลดลงทั้ง year on year Q on Q อันนี้ก็เป็นไปตามตัวลูกๆนะครับที่โดน stock loss น้ำมันกัน ถัดไปตัวแบมนะครับแนะนำถือนะครับเป้าพื้นฐานคือ เก้าจุดหก นะเป็นการปรับคำแนะนำขึ้นจากเดิมขายเป็นถือนะครับ คาดกำไรไตรมาสที่ สองพันสองร้อย ล้านก็ฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างดีมากนะครับก็มองว่าปีนี้เราขอปรับประมาณการปีนี้ขึ้นแต่ขอคงประมาณการปีหน้าไว้ตามเดิมเป้าพื้นฐานปรับเป็น เก้าจุดหก เดิม เจ็ดจุดห้า สำหรับตัวแบมนะครับ อันนี้เนี่ยตัวแบมถ้าจำกันได้นะครับเมื่อวันที่หนึ่งวันศุกร์ที่ผ่านมาผมก็ออกบทวิเคราะห์ในเรื่องของ revision นะครับ recommendation revision ใน Bloomberg Consensus นะครับก็เป็นไปตามคาดก็นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อกันนะครับอย่างของเราเนี่ยก็ปรับคำแนะนำขึ้นจากเดิมขายเป็นถือนะครับอันนี้ก็ถือเป็น sentiment ที่น่าจะมาถูกทางนะสำหรับตัวแบมนะครับถัดไปตัว EGCO นะฮะแนะนำซื้อเป้าพื้นฐานคือหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็คาดกำไรไตรมาสที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทคือทรงๆลงๆนะฮะออกออกไปทางลงนะครับแต่ว่านะครับมันจะมีบริษัทลูกตัวหนึ่งที่กำลังจะ ไอ พี โอ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะส่งผลบวกกับ valuation ของตัว EGCO เป็นการ unlock ตัว value แล้วกันนะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อเป้าพื้นฐานหนึ่งสองศูนย์นะครับถัดไปหุ้น Gulf นะครับคาดกำไรไตรมาสที่สองอันนี้ผมอาจจะเขียนผิดอันนี้ขออภัยนะครับเดี๋ยวขอไปเช็คตัวเลขนิดนึงไม่น่าจะเป็นหกสิบสองล้านนะครับผมขออภัยนะครับแต่ว่ากำไรเนี่ยโต year on year Q on Q นะครับมีกำไรพิเศษจากการซื้อ Advance แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนหนุนนะครับแนะนำซื้อต่อสำหรับ Gulf เป้าพื้นฐานห้าสิบสี่นะครับแล้วก็ในส่วนของข่าววันนี้นะครับ ข่าวแรกนะครับอันนี้การบินไทยอันนี้ก็พูดไปแล้วนะครับวันนี้กลับมา resume trade วันแรกนะครับเป้าพื้นฐานที่ฝ่าย research ทำคือสิบบาทแต่ค่าเฉลี่ยที่เห็นทั่วๆไปเนี่ยก็จะอยู่แถวๆบริเวณ เก้าถึงสิบ นะครับถัดไปข่าวตัว แจ๊ส นะครับที่ขึ้นมาเมื่อวันศุกร์นะครับก็มีข่าวว่าทางศาลปกครองเนี่ยสั่งให้ทาง เอ็น ที นะครับจ่ายเงิน ห้าพัน ล้านบาทให้กับทาง แจ๊ส คดีที่เขาฟ้องร้องกันนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวบวกมาที่ตัว แจ๊ส แล้วกันนะครับถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวสเตคอันนี้ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เนี่ยเขาเขียนสเต็กแต่จริงๆคือสเตคอนนะครับซิโนไทยนะครับก็รับงานนะครับสร้างมอเตอร์เวย์เชื่อมสนามบินอู่ตะเภานะครับอันนี้ก็เป็นข่าวบวกมาที่ตัวสเตคอนที่รับงานเข้ามาเพิ่มนะครับ part ถัดไปนะครับเดี๋ยววันนี้ก็พบกับคุณธนัฐธรนะฮะในส่วนของ Technical Analysis ประจำวันนี้
ครับสวัสดีครับก็มาต่อกันที่ part ทางด้านเทคนิคนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับตลาดก็ถือว่าปรับลงแรงกว่าที่ค่อนที่คาดไว้นะครับก็ปิดเป็น bearish engulfing นะครับหลุดต่ำกว่าค่าเฉลี่ย สองร้อย วันทำให้เรามองว่าในระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสทำให้ตลาดเนี่ยมีการปรับฐานต่อนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็มีการปิดลบไปนะครับยี่สิบสี่ จุดนะครับปิดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด จุด มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ ห้าจุดสี่สาม หมื่นล้านบาทนะครับแรงขายนะครับหรือว่าแรง sell on fact นะครับหลังจากที่ติดโซนบริเวณแนวต้านที่ หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับก็โดยที่มีแรงขายหลักๆเนี่ยมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มค้าปลีกโดยที่ระหว่างวันเนี่ยลงไปทำ low บริเวณ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด ขึ้นไปทำ high บริเวณ หนึ่งสองห้าห้า นะครับ แรงขายที่เกิดขึ้นนะครับหลังที่ขึ้นไป test แนวต้านโซนบริเวณนะครับลายหกสิบนาทีที่ หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับแล้วก็เริ่มเห็นสัญญาณการปรับฐานลงนะครับจากแท่งเทียน bearish engulfing ที่เราแจ้ง alert ไปในช่วงบ่ายนะครับทำให้เรามองว่าในภาวะของตลาดในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมี sentiment ในการปรับฐานลงมาต่อได้นะครับจุดสำคัญเรามองว่าโซนบริเวณ หนึ่งสองห้าศูนย์ ถึง หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เนี่ยควรจะเป็นจุดที่เราคาดหวัง technical rebound ได้เพราะว่าเป็นเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วัน ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าตรงโซนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อสะสมได้นะครับก็อาจจะเห็นรอบเหมือนกันกลับตัวได้เหมือนกันเพราะว่าในแง่ของตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังอยู่ในระดับของ bullish zone นะครับถึงแม้ว่าในช่วงก่อนหน้าเนี่ยจะมีการปรับลงจากเขต overbought นั่นเอง นะครับเรามองแนวรับวันนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย จุดถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า โดยที่แนวต้านเนี่ยมองไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด จุดนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับก็บางส่วนเนี่ยก็ขาย trailing stop ไปนะครับเพราะว่าบางส่วนมีการหลุดนะครับดัชนีมีการหลุดต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ที่เหลือเนี่ยก็ let profit run นะครับหากไม่หลุดต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะสั้นไม่ว่าจะเป็น ห้า วันหรือว่า สิบ วันนะครับสำหรับถ้าไม่มีหุ้นเนี่ยถ้ารับความเสี่ยงสูงเนี่ยก็สามารถเข้าซื้อสะสมบริเวณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า จุดได้นะครับสำหรับหุ้นเทคนิคที่เราเลือกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่า พยายามคัดตัวที่พยายามสร้างฐานแล้วก็ไม่มีการชูดขึ้นไปแรงเกินไปนะครับเราเลือกเป็นตัวเอเชียนนะครับในรอบหลักของตัวเอเชียนเนี่ยมีการ break out กรอบสามเหลี่ยมหรือว่า descending triangle ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็หากเราไปดูการฟอร์มฐานของราคาเนี่ยมีการฟอร์มยืนเหนือค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันขึ้นมาได้แล้วนะครับแล้วก็เราเห็นปัจจัยหนุนจากในแง่ของตัว อาร์ เอส ไอ นะครับแล้วก็ volume เข้ามาค่อนข้างสูงกว่าค่าเฉลี่ยด้วยนั่นหมายความว่าโมเมนตัมของราคาเนี่ยน่าสนใจนะครับเอเชียนะครับเราเน้นตั้งรับบริเวณ เจ็ดบาทยี่สิบ เจ็ดบาทสามสิบ นะครับมองแนวต้านระยะสั้นที่ค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดบาทหกสิบ แล้วก็หากผ่านไปได้เนี่ยมีโอกาสทดสอบบริเวณ เจ็ดบาทแปดสิบห้า นะครับ กรณีผิดทางเนี่ยถ้าหลุดมา test บริเวณหกบาทเก้าสิบห้าเนี่ยเรามอง stop loss ไปก่อนนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเราเลือกเป็นตัวศุภาลัยนะครับในรอบราคาของศุภาลัยเนี่ยต้องบอกว่ามีการฟอร์มฐานค่อนข้างน่าสนใจคือราคามีการยก low ยก high สูงขึ้น แล้วก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยพยายามทดสอบกรอบบนของตัว downtrend ที่เป็นเส้นกดตั้งแต่ช่วง ปีปีที่แล้วนะครับช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็เรามองว่าตรงนี้นะครับถ้าสามารถยืนแล้วก็มีการ breakout หรือว่าข้ามไปได้เนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณการเปิด upside นะครับสำหรับกลุ่มอสังหาอย่างตัวศุภาลัยนะครับเรามองนะครับศุภาลัยค่าย่อลงมาที่ สิบห้าจุดสี่ ถึง สิบห้าจุดเจ็ด เนี่ยสะสมได้นะครับมองแนวต้านไว้สองแนวที่ สิบหกจุดเจ็ด เอ่อ สิบหกจุดสี่ ถึง สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับกรณีผิดทางเราให้จุด cut loss ไว้ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับสำหรับพอร์ตเทคนิคนะครับที่เราแนะนำกันไปในช่วงก่อนหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับตัว เอ เอ วี นะครับถือต่อต้นทุนอยู่ที่หนึ่งบาทสามสิบสามแนวต้านหนึ่งบาทสี่สิบ หนึ่งบาทสี่สิบสี่ stop loss หนึ่งบาทยี่สิบแปดนะครับ Synnex นะครับลงมาแตะ stop loss ก็ stop loss ไปที่ สิบเอ็ดจุดห้า เอส เจ ดับเบิลยู ดี นะครับทุนแปดบาทสามสิบห้านะครับแนวต้านเก้าบาท เก้าบาทยี่สิบ stop loss แปด แปดบาทยี่สิบนะครับตัว เอส พี อาร์ ซี นะครับทุนห้าบาทหกสิบถือต่อนะครับแนวต้านหกบาท หกบาทยี่สิบห้านะครับเอ่อ stop loss ห้าบาทสามสิบ คอมเซเว่น นะครับเอ่อต้นทุนยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบปรับ trailing stop ไปที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับเอ่อส่วนแนวต้านมองไว้ที่เอ่อ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ยี่สิบสี่ บาท พี เอส แอล ทุนอยู่ที่หกบาทห้าสิบห้าแนวต้านหกบาทเก้าสิบ เจ็ดบาทยี่สิบนะครับ stop loss หกบาทสี่สิบห้า อิชินะครับต้นทุนสิบเอ็ดบาทถือต่อแนวต้าน สิบเอ็ดจุดแปด สิบสองบาทสี่สิบ stop loss สิบบาทหกสิบนะครับ บีกริมนะครับต้นทุนสิบเอ็ดบาทหกสิบแนวต้านสิบสองบาทสามสิบ สองบาทหกสิบ stop loss สิบเอ็ดบาทแล้วก็ตัว Tasco นะครับถือต่อต้นทุนสิบสี่บาทห้าสิบแนวต้านสิบห้าบาทหกสิบ สิบหกบาทสามสิบนะครับ stop loss อยู่ที่สิบสี่บาทสิบส่วนตัวครบกำหนดห้าวันจะมี อี ออน นะครับก็ เวท แอนด์ ซี ไปก่อนนะครับเพราะว่าราคายังไม่ถึงจุดที่แนะนำ follow buy นะครับที่ หนึ่งร้อยสองจุดห้า แล้วก็สุดท้ายตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับลงมาแตะ trailing stop ก็ trailing stop ไปก่อนที่บริเวณ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ก็สำหรับภาพรวมทางเทคนิคมีเท่านี้ครับเดี๋ยวพบกับคุณอรลักษณ์กับพาตาสารอนุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ ก็มาเข้าสู่ส่วนของตราสารอนุพันธ์นะคะ มาดูตัวแรก เซ็ต ห้าสิบ Index Future เมื่อศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ดาวโจนส์ปิดลบไป ห้าร้อยสี่สิบสอง จุด มาปิดที่ระดับ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบแปด จุด ขณะที่ราคาน้ำมันดิบนะคะ ก็ปิดลบ หนึ่งเหรียญเก้าสิบสามเซนต์ เอ่อลบไปประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาปิดที่ระดับ หกสิบเจ็ดจุดสามสาม ก็ตรงนี้หลังจากที่ โอเปก Plus นะคะมีมติปรับเพิ่มการผลิตน้ำมัน ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาร์เรลต่อวันนะคะ ก็เป็นการปิด เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ แต่ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นไปตามที่ตลาดคาดนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีความกังวลในเรื่องคำเตือนของประธานาธิบดีทรัมป์นะคะ ที่ขู่ว่าจะเก็บภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อประเทศที่ผลิตน้ำมัน อ่า ประเทศที่ซื้อน้ำมันดิบจากรัสเซียนะคะ ตรงนี้ก็ถือเป็นปัจจัยลบต่อทิศทางราคาน้ำมัน ส่วนปัจจัยอื่นให้ติดตามนะคะ เขาเป็นสถานการณ์สู้รบระหว่างกัมพูไทยกับกัมพูชา แล้วก็คืนนี้นะคะ จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐก็คือ เอส แอนด์ พี Global แล้วก็ ไอ เอส เอ็ม จะรายงาน พี เอ็ม ไอ ภาคบริการของสหรัฐประจำเดือนกรกฎาคม ตลาดคาดไว้ที่ระดับ ห้าสิบห้าจุดสอง แล้วก็ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า สำหรับความเห็นของฟิวเจอร์นะคะระยะกลางยังคงมองเอ่อแกว่งลงนะคะ ช่วงสั้นก็เป็นลบนะคะ หลังจากหลุดต่ำกว่า แปดศูนย์สอง ลงมา ก็ประเมินแนวรับนะคะ เจ็ดแปดเจ็ด ตรงนี้ถ้าชะลอลงมาต่อเนื่องนะคะ ก็อาจจะลงมา เจ็ดเจ็ดแปด แนะนำเปิดลองที่ เจ็ดเจ็ดแปด แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน เจ็ดแปดเจ็ด แปดศูนย์สอง ให้จุด stop loss ที่ เจ็ดเจ็ดสาม ค่ะ ส่วนกลยุทธ์ trading สั้นๆในวันนะคะคาดว่าวันนี้น่าจะเป็นลักษณะแกว่งลงแนะนำเปิด long ที่ เจ็ดแปดเจ็ด แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าเจ็ด ให้จุด stop loss เจ็ดแปดสอง ส่วนคนที่ได้เปิด long ก่อนหน้านี้นะคะ แปดศูนย์ห้า ก็อาจจะได้ปิดไปนะคะที่ แปดร้อย ตัวถัดไปนะคะเป็นทองคำ ทองคำภาพเป็นลักษณะ rebound ขึ้นแรงนะคะ หลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาแย่กว่าตลาดคาดค่อนข้างมากนะคะ ก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐนะคะ ออกมาเพิ่มขึ้น เจ็ดหมื่นสามพัน ตำแหน่ง ก็แย่กว่าตลาดคาด หนึ่งแสนหกพัน ตำแหน่งค่อนข้างมากนะคะ รวมทั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ เขาประกาศปลด หัวหน้าสำนักงานสถิติแรงงานสหรัฐนะคะ เอริก้าแม็ก แมคแคนทาเฟอร์นะคะ ตรงนี้ก็ถือเป็นปัจจัยลบต่อทิศทางของ เอ่อ อ่าโทษค่ะตรงนี้ก็ถือเป็นปัจจัยบวกต่อทิศทางของราคาทองคำ ในส่วนของ Fed Watch ทูนะคะตอนนี้ก็ปรับน้ำหนักนะคะจากเดิมที่ให้น้ำหนัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็นระดับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ตรงนี้ถือว่าเป็นปัจจัยบวกต่อทิศทางของทองนะคะก็ลุ้นว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเร็ว วันนี้ก็หนุนให้ทอง rebound กลับขึ้นมา ก็สำหรับคำแนะนำนะคะก็ยังคงแนะนำรอย่อแล้วค่อยเปิด long ในส่วน จี โอ ยู สองห้า แนะนำเปิด long ที่ สามสามสี่แปด แล้วก็ปิดสถานะแนวต้านนะคะ สามสามเจ็ดแปด สามสี่ศูนย์แปด ให้ stop loss ที่ สามสามสองแปด ในส่วน Gold Future สิบ บาทเช่นกันนะคะแนะนำเปิด long เช้านี้ค่าเงินบาทแข็งค่านะคะล่าสุดมาอยู่ สามสิบสองจุดสี่แปด ก็จะทำให้ทองในประเทศอาจจะ ขึ้นไม่ได้แรงเท่าในส่วนทองโลกนะคะแนะนำเปิด long สัญญา จี เอฟ สิบ คิว สองห้า ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ แล้วก็ปิดสถานะแนวต้าน ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ ในจุด stop loss นะคะที่ ห้าหมื่นห้าสิบ ก็คงจบรายการรู้ทันหุ้นวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ